สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมในเกม Minecraft 1.17 อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำอะไรเข้าไปรับชมเกมกันเลยครับ
อยากโดนช้อนแกง
เช้าแล้ววันนี้ยังไม่สายตื่นมากันล้อม <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วคุณผู้ชมครับอยู่กันอีกแล้วในเกม Minecraft นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องมาหาเพชรนะครับคุณผู้ชมครับเห็นน้องๆบอกว่าพี่รอมาเป็น100 EP นะครับพี่ครับเดี๋ยวยังไม่ถึงพี่ครับรอมาเป็น 2-3 EP แล้วครับคุณน้องๆเขารอกันผมก็เลยจะจัดให้น้องๆหน่อยจะได้แบบรู้สึกดีเนาะรู้สึกแบบโอ้โหพี่หนึ่งนี่แบบสั่งอะไรก็ทำแบบนั้นเลยอะน่ารัก <laughs> เดี๋ยวชมตัวเองเฉยเป็นอะไรวะ เดี๋ยวพี่โอ้โหเปิดโปรได้คุณผู้ชมมีการเปิดโปรเดี๋ยวตรงนี้มีพี่เพชรไหมขอดูพี่เพชรหน่อยนะครับตรงนี้ดูไม่ได้โอ้โหดูอีกนิด ขอดูนิดนึงพี่โอ้โหโคตรจะขี้งกตรงนี้ได้คุณผู้ชมเน้นบั๊กไว้ก่อนหากินกับการเป็นบงเป็นบั๊กตรงนี้มีถ้ำใช่ไหม เดี๋ยวโอ้โหแหลกตลอดเวลา ผมว่าน่าจะได้นะครับคุณผู้ชมครับน่าจะหายลงหายแหลกแล้วมั้งพี่อย่าเพิ่งลงเพิ่งแหลกใส่ผมนะครับคุณครับขอก่อนจะไปลงเหมืองนะครับคุณผู้ชมขอแป๊บนึงได้ไหมวันนี้ไม่ร้องเพลงแน่นอนสัญญาสัญญาเลยถ้าร้องเพลงขอให้ คลิป ตลอดเวลาเลยพี่เนี่ย ตกไปเลยแม่งงอนนะเว้ยไปไม่เล่นแล้วเดี๋ยวแหลกตะ อยากโดนช้อนแกง โอเคครับคุณผู้ชมครับน่าจะมีปัญหาเนาะรีเครื่องไป10กว่ารอบน้องพี่ครับอย่าทำให้ผมกำมงกำหมัดนะขอร้องเลยนะเดี๋ยวขอไปตีข้าวก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปลงเหมืองไม่มีอะไรทำไปรับไปส่งถึงที่เลี้ยงข้าวซะด้วยมันนี่พาช็อปพาไปดูหนังเที่ยววังหลังจนกลายเป็นหนี้ เดี๋ยวเหมือนไปแค้นใครมา เหนื่อยอ่ะทำคลิปที่ไหนมันชอบมีแบบอุปสงค์อ่ะอุปสรรคมาจากไหนก็ อุปสรรคตลอดเลยฝนก็จะตกคอมก็เมื่อกี้จะระเบิดโอ้โหพี่ขออันนี้ก็หมดตลอดเวลา เหนื่อยทุก EP ผู้ชายคนนี้โอเคครับคุณผู้ชมครับน่าจะได้แล้วประมาณนี้แหละครับถือว่าได้เยอะอยู่เนาะคุณผู้ชมได้เยอะไหมน่าจะเยอะอยู่เนาะขอโอ้โหได้มา34อันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเอาไปให้พี่แพ้ไหมพี่แพ้อยู่ไหมพี่คุณจะแพ้โอ้โหมันไม่อยู่คุณผู้ชมผมบอกแล้วแล้วผมท้อกับการสร้างฟาร์มให้พี่แพ้เราต้องเอาอะไรมาปิดอย่างที่มีคนคอมเมนต์มาบอกนะครับคือต้องทำหลังคาให้เขานะครับทุกคนครับไม่งั้นนี่ไม่น่าไหวกระโดดโคตรอย่างจะทรงอย่างจะพี่บัวพี่บ้าวไปละเดี๋ยวแล้วท็อตผมมันไปไหนวะไฟไปไหนวะผมจำได้ผมเก็บไว้นี่นะจะไปลงเหมืองมันต้องมีไฟครับคุณผู้ชมครับโอ้โหอย่าบอกนะอยู่ตรงนู้นโอ้เหนื่อยก็เหนื่อยเนาะตลอดเวลา ไม่เคยเห็นใจกันมากเลยเกมเนี้ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยากโดนช้อนแกง
คุณผู้ชมครับช่างมันครับเราไม่สนใจแล้ว <laughs> ผมไปฟาร์มเอาข้างหน้าก็ได้ถ่านนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็เจอเนาะตรงนี้ก็เป็นน้ำตกเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะมาลงเหมืองหาเพชรให้คุณผู้ชมกันนะครับคุณผู้ชมผมเห็นว่าน้องๆคอมเมนต์มาเยอะนะ <laughs> แบบพี่หาเพชรนะครับพี่ครับผมเห็นพี่เนี่ยแบบไม่มีพงไม่มีเพชรเลยอ่ะพี่อยากให้พี่แบบใส่ชุดเกราะเท่ๆใช่ไหมเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับขอแป๊บเดียวขอหาพวกเดียวลิ้นพันอีกแล้วลิ้นพันตลอดขอขุดถ่านก่อนได้ไหม ก่อนจะไปหาพี่เพชรนะพี่เพชรครับรอผมแป๊บหนึ่งยังไงเราก็หาไม่เจอหรอกครับคุณผู้ชมครับมีน้องๆแบบส่งเข้ามาในคอมเมนต์แบบพี่ลองไปไว้นู่นไว้นี่ผมจะเปิดไว้ยังไงคุณผู้ชม <laughs> มันเล่นใน PS4 ครับเล่นในคอมนี่ผมเปิดให้ทุกคนแบบเอามาเบิ่งใกล้ๆเอามาดูเลยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เหนื่อยจะจัดในการหาพงหาเพชรเดี๋ยวอย่าเสียเวลาคุณผู้ชมขอขุดแป๊บหนึ่งนะครับผมว่าเราต้องลงไปอีกใช่ไหมคุณผู้ชมครับไอ้ตรงนี้เป็นหินน้ำย้อยนะ <laughs> เป็นหินย้อยไม่ใช่นี่อย่าลงดีๆลงตรงนี้มีถ้ำขอลงแบบดีดีขึ้นดีขึ้น <laughs> ดีขึ้นเฉยขอตรงนี้ขออีกนิดนึงได้ไหมตรงนี้มันคุณผู้ชมไม่อยากจะทำเลย EP เนี้ยมันน่ามีน้ำด้วย มีพี่บี้ไหมมีอะไรไหมข้างในอ่ะมีตุ๊กแกให้ผมสักตัวไหม <laughs> อย่ามีได้ไหมกลัวตุ๊กแกอยู่ด้วย <laughs> โอ้ยพี่กระดูกอีกแล้วยังจะกลัวเอาน้องสาวเข้าใจไหมน้องรู้เปล่าพี่คนตายคนตายนี่จริงใจพี่เป๋หมดเลยน้องจะกินอะไร คุณผู้ชมครับรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีแปลกๆคุณผู้ชมผมว่ามีแน่นอนเพชรนะครับคุณผู้ชมอย่าบอกนะว่าต้องอยู่แถวนี้ถ้าไม่มีนี่ขอให้อะไรดีไหม <laughs> ไม่ชมไม่แช่งแล้วชอบจะแช่งตลอดเลยผู้ชายคนเดียวตรงนี้มีทางด้วยมีทางเราเคยไปไหมครับคุณผู้ชมน่าจะเคยไปใช่ไหม <laughs> ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราขอลองไปดูก่อนครับคุณผู้ชม ตรงนี้ มีอะไรไหมอ่ะรู้สึกเหมือนเคยโอ้โหเหมือนเคยมาด้วยกลับด่วนกลับด่วนหาก็ไม่เจอพี่พงพี่เพชรนี่หาอย่างจะยาก เอาขอเอา redstone ก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนครับอย่าลืมเอาเหล็กไปด้วยครับทุกคน <laughs> เหมือนรักพี่แต่เสียดายน้องเอาไปด้วยเอาไปให้หมดทุกคนเลยขอแป๊บเดียวแป๊บเดียวนั่นอันสุดท้ายเนี่ยเรียบร้อยตรงนี้มีอะไรไหมครับฮัลโหลโอ้โหมีพี่ใคร <laughs> เดี๋ยวทำไมทำโกดทรงโกดสร้างแถวนู้นล่ะครับคุณครับมีการยกหงยกเดียวลิ้นพันยกหงยกหินกันเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหพูดแบบช้าๆนี่เสียงหล่อจัดๆนะผู้ชายคนนี้ <laughs> ชมตัวเองเก่งจัดขอตรงนี้มีอะไรไหมครับคุณอย่าเพิ่งตรงอย่าเพิ่งตันได้ไหมตันตลอดเวลาเลยพี่นี่พี่ครับผมขอแค่ก้อนเดียวก็ไม่ได้หรอ คืออยากได้เป็นขวานเพชรอยากได้เป็นที่ขุดเพชรอ่ะแค่เดี๋ยวพี่อย่ามองไม่เห็นลืมเห็นก่อนพี่ครับผมไม่ได้มาทำอะไรเนาะ <laughs> อย่านะลืมเห็นอ๋อไม่เห็นโอเคลืม <laughs> แบบนี้ได้ผลเฉยตรงนี้มัน ทุกคนมันตันใช่ไหมหุยมีเจออันนี้ด้วยครับทุกคนครับเป็นเหมืองเนาะอย่าบอกแล้วว่ามันต่อไปถึงบ้านเราทุกคนครับตรงนี้ก็เป็นมงก็เป็นเหมืองขอแปะ ไฟตรงนี้ก่อนละกันแล้ว ตรงนี้ตัน <laughs> ตรงนี้ตันใช่ไหมโอเคตันก็ตันวันนี้ไม่เดี๋ยวเสียงตรงนี้โคตรจะดังเลยพี่อย่าเพิ่งดังได้ไหมครับตรงนี้มีกาชาปองคุณผู้ชมมีกาชาปองมีกาชาปองเดี๋ยวขอขุดรอบๆครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าพี่กวดเขาจะตกมาใส่ผมนะครับพี่ <laughs> ตกมาไหมไม่ตกเฉยขอกัดอย่าง มันเกลือทุก EP เลยผู้ชายคนนี้ <laughs> โคตรจะเกลือคุณผู้ชมครับตรงนี้นี่เรามาใช่ไหมผมก็ไม่รู้นะว่าตรงนี้ที่เรามาใช่ไหมเดี๋ยวขอลองไปสำลงขอไปสำเพลง สำรวจก่อนแล้วกันเนาะจะพูดสลับไปมงไปมั่วทำไมก็ไม่รู้ตรงนี้มีฟงมีไฟครับทุกคนรู้สึกว่าข้างล่างจะมีลาวาใช่ไหมไม่คงไม่ขุดอะไรทั้งนั้นครับผมจะมาหาแต่พี่เพชรเนาะเจอเกือบตกเจอเพชรที่เดียวผมกลับเลยครับทุกคนปิดคลิปเลย <laughs> พูดจริงอุ้ยเจอทุกคนผมว่ามีรางดีครับคืออาจโอ้โหพี่ให้แค่ก้อนเดียวอะ โคตรจะขี้งกเลยคุณ ตรงนี้มีอะไรไหมอะ ผมว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองแบบนี้ดูครับคุณผู้ชมครับผมว่าต้องเจอแน่นอนพี่เพชรอะ <laughs> เดี๋ยว อ๋อนึกว่าเป็น spawn monster <laughs> เดี๋ยวลองขุดก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันครับคุณผู้ชมอาจจะเจอนะครับคุณผู้ชมครับเราจะไม่มีการทรงการเสกเพชรเด็ดขาดครับคุณผู้ชม <laughs> ผมจะไม่โกงผมสัญญาถ้าผมโกงขอให้ผม <laughs> ไม่เอาดีกว่าเนาะไม่อยากเข้าตัวเองในช่วงนี้ชีวิตก็ย่ำแย่อยู่แล้วคุณอย่าเพิ่งมาแช่งตัวเองเลยตรงนี้มันเป็นเหมืองอีกมันมีเห็ดด้วยเหรอเห็ดเอาไปไหมเดี๋ยวไปทำซุปเห็ดนะครับคุณผู้ชมขอพี่หงพี่เห็ดอีกนิดนึงแล้วกันเนาะได้มากี่อันนะ <laughs> ได้น้อยจะ มีเห็ดแดงด้วยเหรอเห็ดแดงไม่รู้ชอบไปทำอะไรก็เอามาก่อนแล้วกันเนาะคุณเนาะคุณตรงนี้มีพี่พงษ์มีพี่เพชรมีขอแค่ก้อนเดียวเองพี่หัวร้อนแล้วนะครับคุณไม่เคยจะตรงนี้ไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวไปหาอีกทีแล้วกัน <laughs> เหนื่อยแล้วหุยเจอเฉยเลยอ่ะพี่เพชรเอ้ยไม่ใช่พี่ทองโอ้ยเดี๋ยวหมาที่บ้านเห่าตลอดเลย ช่างมาคุณผู้ชมครับจะเห่าก็เห่าไปเลย <laughs> เดี๋ยวไม่สนใจแล้วจะทำคลิปช่องนี้ไม่มีสาระคุณผู้ชมอยากดูก็ดูอยากเบิงก็เบิงอยากบ่เบิงก็บ่ต้องเบิงเดี๋ยวภาษาเดี๋ยวใครพูด อย่าเพิ่งจะตรงอย่าเพิ่งจะตายครับโอ้โหเล่นเวอร์นะพี่อ่ะไม่ต้องเล่นแล้วคุณผู้ชมผมเอาตรงเดี๋ยวคลิปนี้ไม่ต้องปัญญาอ่อนเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวโอ้โห เกือบเฉยคลิปนี้ไม่เอาละไม่เล่นละไม่เล่นละคุณผู้ชมคือจริงจังดีกว่า มาจริงจังแล้วคุณครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมมาหาเพชรตรงนี้ครับคุณผู้ชมตรงนี้แล้วกันเนาะอุ้ยตรงนี้น่าจะมีทางไปคุณผู้ชมครับขอแบบเน้นๆก่อนแล้วกัน <laughs> ขอต่อตรงนี้ก่อนพี่อย่าเพิ่งมาสกงมาสะกิดผมนะครับคุณครับคุณพี่บี้หรือว่าคุณพี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่แถวเจอพี่ลาพงษ์ไม่ใช่นี่ว่าแอมมอลนี่ว่าขอขุดตรงนี้แป๊บนึงแล้วกันครับคุณผู้ชมโอ้โหให้ก้อนเดียวพี่ลาพิษเอ้ยไม่ใช่พี่เอ็มลอพี่เอ็มตรงนี้มีอะไรไหมอะผมว่ามันต้องมีเพชรแถวเนี้ยคุณผู้ชมแต่ว่าผมแค่แบบ ผมไม่มีความอดทนในการขุดอะครับคุณผู้ชมผมเป็นคนขี้เบื่อ <laughs> เข้าใจปะเป็นคนเบื่อก็อุ๊ย
อยากโดนช้อนแกง
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมให้น้องผมเล่นใช่ไหมเนาะน่าจะให้น้องผมเล่นนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้เดี๋ยวหมาเห่าทำไมเนี่ยหัวกำลังลงร้อนอยู่เนี่ยไม่ไหวละไม่ไหวละ ของจะมามองนี่แม่งเอ้ยหัวร้อนเว้ยแล้วคุณไปอยู่อะไรในน้ำวะนั่นน่ะ แม่งมาเอาวันนี้แหละวันนี้เอาให้ได้เลยไม่สนละผม ไม่สนใจละมา <laughs>
อยากโดนช้อนแกง
ขอก้อนเดียวได้ไหมแค่ก้อนเดียวมันยากเหรอวะฮัลโหลก้อนเดียวเอง แค่นี้ก็ไม่ให้ อ่ะมากูจะขุดอย่างเงี้ยทั้งวันไม่สนละมาเลย ถ้ามันหายากจริงก็จะไม่เอาแล้วพูดจริง ก็แค่เนี้ย